สวัสดีครับผมเกตตี้ฟรีสไตล์วันนี้เราจะมาดูซุ้มรับปริญญาของคณะมนุษยศาสตร์นะครับ
นี่นะครับคณะมนุษยศาสตร์ ม.รามคำแหงนะครับ ซุ้มรับปริญญานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตรุ่นที่ 47 นะครับ สีของคณะก็เป็นสีส้มนะครับ ไปดู ด้านหน้าตึกนะครับ ตึกที่ทำการคณะนะครับ โอ้น้ำพุสวยงามนะครับ ขอแสดงความยินดี ต่อบัณฑิตรุ่นที่ 47 มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต โอเคนะครับ เกตตี้บอกลาผู้ชมได้เลยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ